มาเอาละครับ วันนี้เนี่ยเราอยู่ใน Genshin Impact Diary กันอีกตามเคยนะ บอกไว้เลยว่าตู้ที่แล้วเนี่ยผมกดสุ่มตัวละครไปเป็นที่เรียบร้อย และดันออกฉีฉีมา ผมสาบานกับตัวเองเลยว่าหลังจากนี้ผมจะไม่เติม Genshin แล้ว ผมไม่ทนเกมบ้าอะไรหลุดให้ผมทุกตู้ ตู้แบบนี้ใครมันจะไปทนล่ะครับเพื่อนๆแหมหมายถึงว่าใครจะไปทนไม่เติมสู้มันไหวล่ะครับผมตะบะผมแตกอีกแล้วครับท่านผู้ชม ดังนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยเราก็คงจะต้องมานั่งสุ่มตัวของ Shenhe กันก่อน ต้องบอกกันตามตรงนะว่าผมเนี่ยเล่นในเกม PlayStation นะฮะ แล้วก็เพิ่งจะกลับมาเล่นเนี่ย พี ซี ได้ ก็เลยคิดว่าขอไปเคลียร์ quest รายวันกันก่อนนะฮะ เป็น Genshin Diary ในวันนี้อุ้ยเรามีฟาร์มฟงฟาร์มแฟกกันอีกเต็มไปหมดเลยนะครับ ไหนอู้อันนี้อยู่สอง quest อยู่ติดๆกันเลยครับ จัดไปดิรออะไร ผมจะกดนี้ให้ดูประวัตินะฮะหลุดฉีฉีของจริง เลยแปดหน้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะเก้าหน้า เห็นไหมฉีฉี แล้วก่อนหน้านั้น ก่อนหน้านั้นอะไรออก hu tao ออก แต่ก่อน hu tao ผมออกเนี่ยเคอจิงฮะ นี่ผมไม่ได้โกหกใดทั้งสิ้นนะครับ แล้วพอดีลุกเสร็จนะ พี่แต้มฮะ เห็นไหมพี่แต้มแล้วก็สลับไปเลย นี่ไงจีน ผมหลุดทุกตู้ของจริงนะฮะ ดังนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยขอมาสุ่มแบบเล่นๆได้ไหมเออสิบเม็ดแบบเบาๆอะไรอย่างเงี้ยเออสักหน่อยแล้วกันนะ เนี่ยขนาดสิบเม็ดนี้แล้วยังไม่มานะฮะ แต่มิกะมาก็ค่อยยังชั่วนะครับ เออ อันนี้มันก็แลกได้สองเม็ดนะ ถือว่าจริงๆแล้วเดี๋ยวล้างตู้ซะหน่อยก็ได้ อ่ะกดอีกสักเม็ดหนึ่งเผื่อจะมา ยังไม่มาครับผม ไป ก็ยังไม่มาอีกไปทำ quest รายวันกันก่อนดีกว่า แล้วก็ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมี quest รายวันอยู่ด้านบนด้วยนั่นไง นั่นไง อุ้ยแร่เต็มเลย เป็นเพียงไม่กี่ครั้งในชีวิตของฉันที่ฉันจะได้เห็นแร่ เยอะแยะมากมายก่ายกองขนาดนี้ ในบริเวณโม่งนี้นะฮะ โม่งภาษาเหนือเนี่ยมันคือแถวนี้นะฮะ เหมือนกับแบบโซนนี้อะไรอย่างนี้มากกว่า ไปน้องนาทิดะส่องเขาซะหน่อย ถ่ายรูป เออ สายฟ้าอีกนิดนึง ดาบเลเวลหนึ่งนะฮะ โอเคคำขอประจำวันต่างๆ เราครบเสร็จแล้ว เดี๋ยวแวะไป craft เรซินเพิ่มอีกสักเล็กน้อยนะ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวเราเคลียร์เรซินกันกับ artifact กันสักนิดนึง มีกี่อันเนี่ย มีอยู่สามอันแล้วได้สร้างได้แค่สองอันฮะ ตอนนี้เนี่ยผมกำลังหาของให้กับน้องโคโคมิอยู่ในการ up level ขึ้นนะครับ แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็มารับของรับของอะไรให้มันเรียบร้อย เราต้องไปอัญเชิญแถวแถวหุบเขาเซียนนะฮะ แล้วประเด็นคือของอัพเจ๊แกเนี่ยหายากมาก ไอ้ดอกไม้ของพี่เซียวอ่ะ โอ้โห ขึ้นภูเขาลงห้วยนู่นนั่นนี่ นี่ไงอ่ะเพิ่มเลือดนี่ไงไอ้ดอกไม้อันนี้ไงที่ผมบอกมันหายากๆนิดนึง ไปไหนๆก็อยู่แถวนี้ละ อัญเชิญมาซะหน่อยขอออกภายในสิบโลนะเบิ้ลก็ได้ปะ ปะเชิญเหอะซะหน่อย เริ่ม อย่าบอกว่าออกมาสุดกราฟนะ โอ้โหสิบโลตรงนี้ก็ไม่มา น้ำแข็งเหมือนกันแต่เป็นดีโอน่านะฮะ ไปอีกสิบโลสิ มันจะหมดแล้วนะ ให้เหลือไปตู้ถัดไปบ้างนะฮะ Shenhe นี่ไง แบบไม่ต้องสุ่ม โอ้ Shenhe มา พร้อมกับซูโคสให้มันได้อย่างนี้ นะฮะหลังจากครั้งที่แล้วเราได้ Shenhe เวอร์ชั่นเด็กน้อยมานะครับ อันนี้เป็นคูณสองด้วยฮะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวไปเคลียร์เลไลน์กันสักนิดนึงละกัน เพราะว่าผมอะอยากได้ Shenhe เนี่ยเอามาเล่นกับน้องอายากะจังนะฮะ Shenhe เขาใช้อาวุธอะไรวะ เพื่อนๆคอมเมนต์บอกกันไว้ด้วยนะเจ๊ Shenhe เนี่ยใช้อาวุธอะไรดี ดองรอน้อง Shenhe มานะฮะ ตู้หน้าก็ไม่รู้จะหลุดหรือเปล่านะอุ้ยดอกไม้เรามีเก้าสิบสองอันเลยเลย
操れる。
จะพอหรือ <laughs> จะพอหรือเปล่า อ่ะอันนี้แปดร้อยกว่าหน่วย เอ้ายังเลื่อนขั้นขึ้นไปได้อีกนะฮะ น่าจะ max ตรงนี้ละ เพราะว่าดอกไม้หมด เดี๋ยวค่อยไปหาดอกไม้ให้อาเจอีกทีนึง ขาดเป็นตัวนี้นะฮะ ดอกไม้เนี่ยอีกตั้งสี่สิบห้าอัน เออจริงๆก็น่าจะขึ้นแปดสิบได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดไปหานะ แต่ขี้เกียจหา นะครับ เดี๋ยวขอเอาแม่นางออกมาเดินดูสิ ว้าว สวยเหมือนกันนะเนี่ย นี่นะ นี่นะ โอ้โห ดูชุด เออเออเออตีไปตีมาจะตกนะนะ แล้วพรสวรรค์ของ Shenhe วันนี้เปิดหรือเปล่า เดี๋ยวเราต้องเข้าไปดูแป๊บหนึ่ง ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ไหนๆก็อัพแล้วเนาะ งั้นเราควรจะควรจะหา artifact ใส่ให้น้องนะฮะ ผมก็ไม่มั่นใจนะว่า artifact ใส่อะไรได้บ้าง เพิ่มความต้านทานน้ำแข็งสร้างความเสียหายน้ำแข็งอย่างต่อเนื่องแก่ศัตรู อ่า ได้รับ อ่า นี่ไง ได้รับโบนัสความเสียหายน้ำแข็งเพิ่ม โอ้ condition เยอะเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวผมไปดูมาอีกทีแล้วกัน ไปก่อน อัพขึ้นไปก่อน อัพจะได้ดูของด้วยว่าของขาดอะไรยังไงไหม วันนี้เปิดไหม วันนี้ไม่เปิดนะฮะ งั้นวันนี้ต้องไปฟาร์มแฟกนะครับ อัพเล็กๆ อัพน้อยๆ กันขึ้นไปก่อน ใส่บิสซาดได้ไหม บิสซาดเนี่ยน่าจะพอมีอยู่บ้างนะฮะ ขโมยของโรซาเลียจังมาแล้วกัน เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่แบบให้มันมีของใส่ไปก่อนนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเรียนรู้ skill ของเจนี่สักแป๊บหนึ่งนะฮะ เขาบอกถ้ากดค้างมันจะมีบางเอฟเฟกต์ อ๋อ นี่ไงเออ มีการสร้างร่างแยกออกมา เจ๋งเลย ตอนนี้นาทีดาผมเลือดลดเต็มเต็มตึงๆนะฮะ
律令に従え。
นี่เปิดยันหนึ่งแปะนะฮะ เออซะหน่อยนะครับ ให้ได้รู้บ้างว่าตีนัดละเจ็ดร้อย
念の表
นี่นะ พันห้า
全部丸見えね。
damage น่ารักเชียวนะฮะ แต่ก็อย่างที่ว่าเนาะ เป็นตัว support ซะมากกว่านะครับ โดน damage น้ำแข็งไปเลย เอาไม่โดนไง จังหวะเนี้ย ฉันมาแค่มาสุ่มเท่านั้นเองนะครับ ชิมกระจายน้ำแข็งอะ นี่แน่ แล้วก็
ご助力を。
แบบนี้ อ้าว มอนหาย มอน warp
雪を舞え。
ยังไม่ทันไรเลย โอ้โห มอน warp ไปเป็นที่เรียบร้อย
魂よ。
เออ ขอกระจายน้ำแข็งนิดนึง
はっ。しさ。失礼。
หมั่นไส้ไอแมงสองตัวนี้จริงๆ อ้าว อุ้ย <laughs> ระเบิดใส่หน้าด้วย แม่ร้ายจริงๆนะฮะ ไอ้เจ้าแมงพวกนี้ อู้แต่ถ้าไปโคโคมิผมว่าใช้อีกทีมันอาจจะไวกว่า เดี๋ยวขอดูก่อนละกัน อ่ะ เราไปฟาร์มที่เดิมต่อนะฮะ emblem emblem นิรันดร์นะ นี่คือการเล่นแบบ emblem นิรันดร์นะฮะ ขอสักนิดหนึ่งละกัน ยังเล่นไม่เป็นมากนะฮะ
決断しなければ。
เล่นไม่เป็นเลยไม่ใช่เล่นไม่เป็นมาก
律令に従え。
อุ้ย อุ้ยโอ้ขอฮิวหน่อย
行きましょう。海のちぎりよ。
ขอฮิวแบบเร่งด่วนหน่อย เออถ้าจะฮิวแบบเร่งด่วนเนี่ยจะต้องใช้โคโคมิในการฮิวแบบเร่งด่วนนะฮะ แต่ทีมนี้ยังรู้สึกช้ากว่าทีมไม้อยู่นะฮะ อาจจะเพราะว่าของยังไม่ full หรือผมเล่นไม่เป็นก็ไม่รู้นะอันนี้ เดี๋ยวแวะออกไปใช้ทีมไม้ดีกว่านะฮะ น่าจะจำเริญจำเริญหัวใจมากกว่านะฮะ ไหนดูสิ emblem จะให้อะไรเราพลังชีวิต โอ้โห ฟื้นฟูความแรงคิ อันนี้ก็กลมแกรมกลมแกรมพอได้อยู่ งงมากดีแค่ไหนแล้วที่น้องฟิตของเรานะฮะ ไม่ไป ปีนเสานะฮะ คิดว่าตัว skill น่าจะมาทันนะฮะ โอเค skill มาทันหูได้เป็นชิเมะ พลังชีวิตป้องกันฟื้นฟูโจมตี โบนัสการลักเอ้ย แต่ใช้กับตัวอะไรไม่ค่อยได้เลยฮะ ชิเมะพลังชีวิตครับ อ่าอันนี้ก็พอได้อยู่นะ ได้เป็นอะไรโอ้ได้สามชิ้นพลังชีวิตพลังป้องกัน โอ้ไม่ค่อยเท่าไหร่ โจมตีพลังชีวิตป้องกันนะฮะ พลังชีวิต อุ้ย อันนี้พอไหวนะ อ่าไหนๆก็ไหนๆก็ craft แถวอินาซึมะนี่แล้วกันนะฮะ ใกล้ดี เดี๋ยวขออนุญาต craft เรซินกันก่อนนะฮะ craft เรซินสองอัน โอเค มาทีนี้มาดู artifact กันสักนิดหน่อย เอาเป็นใครดีที่ปกติใส่ emblem นะคุณน้องเซียงหลิง เราจะทำการกรองดู emblem ก่อนนะครับ emblem ใหม่ที่เข้ามาแล้วก็ล็อกเนี่ย นี่ฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้ แต่ถามว่าอันนี้ดีไหมดีมากเลยนะ แต่ไม่มีอัตราคิฮะ เราลองเราลองอ่ะได้โบนัสคูณสองด้วย เป็นฟื้นฟูพลังงานฮะ ออกที่ฟื้นฟูอ่ะแต่เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนแล้วกัน เพื่อมันจะไปลงอัตราคิ จริงๆ ออฟที่ไม่น่าได้ใช้เนี่ย น่าจะมีความชำนาญเนาะกับโจมตีแฟลตลองไปสักคูณแปดดูเผื่อลงอัตราคินะฮะ น่าจะสวย อ่า ลงอัตราคิไงมา งั้นเราไปเลย สิบสอง ไปเลยนะฮะ ลงไปอะไรเนี่ย ลงโจมตีแฟลตเป็นอะไร หน้า อัตราคิเก็บฮะ อันนี้เก็บได้เลย โอ้โหชำนาญธาตุนะ แต่ก็ล็อกไว้ก่อนไม่เสียหายนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปหน้านะฮะสำหรับ Genshin Diary เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำอะไรอีกนะ ยังไงฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับพักนี้เนี่ยอาจจะอัพคลิปบ่อยหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวจะเริ่มหนีไป Roblox แล้ว อันนี้พูดกันตามตรงเนาะเออเพราะว่า Genshin มันไม่มีอะไรทำแล้วนะฮะเดี๋ยวเรากะว่าเดี๋ยวเราจะลองไปเล่น Roblox กันดูเพื่อว่าจะมีเกมสนุกสนุกกันอยู่นะครับใครที่มี map เนี่ยแนะนำกันมาได้นะสำหรับ Roblox นะครับไว้เดี๋ยวเจอกันใน part หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับไปแล้ว